ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ซึ่งจะมีการรำบวงสรวงนะครับ พิธีนี้จัดทำขึ้นเพื่อเสริมดวงเสริมบารมี สะเดาะเคราะห์นะครับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากเรานะครับ และเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตเรานะครับ ชีวิตเราจะได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองอุดรธานีนะครับ แต่ละวันจะมีคนมากราบไหว้สักการะขอพรกันเยอะมากเลยนะครับ นี่จะเป็นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ พิธีนี้นะครับเราจะทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงเสริมบารมีกันนะครับขจัดสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากร่างกายเรานะครับ ดูให้จบนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตของเรานะครับ
เตียนเวียนขาบ ลงภาพของขี่หายกำผู้สิง นอผู้อันลำยิงมาบักเขียวนิ่งคบสิ่งเพียบพร้อม ข้าถวยน้อมสักกาวา อิติปิโสภควา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทธภูริโต เวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ว่าขึ้นนะโมใส่มโนนอบน้อม พร้อมทำผู้เวนจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานทีพวิมานจาตุม มหาราชิกายมมาราชาโน ดอกไม้หอมเกขายของพัน สักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยืนมาลายอด วย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแข็ง ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาน ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาน เป็นบุญพลา